สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอมเมนต์ออนไลน์กันอีกเช่นเคย ในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาฟังความคิดเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์กันนะครับ หลังจากที่ทีมสโมสรนครราชสีมาคิวแมนซีวีซีเอาชนะสโมสรโชโกมูโซจากฟิลิปปินส์ไป สามต่อศูนย์ เซต ในนัดแรกของรายการวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์แห่งเอเชีย สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยสกอร์ สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด และ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า นะครับ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์กันดีกว่าว่าพวกเขาจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างไปรับฟังกันได้เลยครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ มันมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายในวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์ ผู้เล่นดีๆหลายคนไม่ได้ติดอยู่ในชุดนี้ ความคิดเห็นที่สอง รางวัลผู้เล่นผิดพลาดมากที่สุดก็คือฟิลิป ความคิดเห็นที่สามนะครับ ผู้เล่นอายุน้อยที่มีความสูง ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นที่สี่ ฉันรู้ว่าหลายคนมีประสบการณ์น้อย เราควรฝึกเด็กเหล่านี้ให้ดีก่อน เพราะมันเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติ ความคิดเห็นที่ห้า เหมือนไม่มีการลำดับความสำคัญของตัวผู้เล่นเลย นักวิเคราะห์วอลเลย์บอลเน่า ความคิดเห็นที่หก มีแค่วาลเดสเท่านั้นที่รู้จักวิธีจัดการกับไทยแลนด์ และก็มีคนมาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า แล้วเขาจะจัดการได้ตอนไหนเหรอ ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นที่เจ็ด ไม่มีกลยุทธ์ใดๆ ไม่แปลกใจที่แพ้เขา ความคิดเห็นที่แปด ในตอนเซตที่สอง เรามีโอกาสชนะ ยี่สิบหกต่อยี่สิบเจ็ด แต่ก็จบด้วยความพ่ายแพ้ ผู้เล่นของเราไม่นิ่งพอ ความคิดเห็นที่เก้า ไม่เป็นไรสาวๆ บาวส์ได้กลับมาแล้ว และความคิดเห็นต่อมาความคิดเห็นที่สิบ ดูแล้วน่ารำคาญมากๆ โฆษณาเยอะมาก ความคิดเห็นที่สิบเอ็ด กรรมการเข้าข้างไทยมากกว่า แต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ความคิดเห็นที่สิบสอง ผู้เล่นของเรามีข้อผิดพลาดมากมาย และขาดจินตนาการในการเล่นที่ดี ความคิดเห็นที่สิบสาม มันเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงที่ไม่มีวาลเดสในทีม ความคิดเห็นที่ สิบสี่ มันมีปัญหามากมายภายในทีมก่อนที่จะมาแข่งขัน ฉันไม่แปลกใจกับผลลัพธ์นี้ ความคิดเห็นที่ สิบห้า นะครับ สโมสรไทยมีผู้เล่นจากทีมชาติมากมายรวมอยู่ในทีม แม้แต่ผู้เล่นระดับสโมสรของเขายังทำให้ฉันตกใจได้ เก่งจริงๆ ความคิดเห็นที่ สิบหก ฉันคิดว่าระบบการเล่นของโค้ชนั้นใช้ไม่ได้อีกต่อไป ความคิดเห็นที่ สิบเจ็ด เราสามารถเอาชนะในเกมนี้ได้ ฮ่าฮ่า นักวิเคราะห์เหล่านั้นอยู่ที่ไหนในตอนนี้ ความคิดเห็นที่ สิบแปด พวกเรามีเพียงความสูงที่อาจจะดูชนะไทยได้เท่านั้น ส่วนฝีมือต้องฝึกฝนอีกกันมากมาย ความมั่นใจมันเป็นสิ่งที่ดี แต่เราควรรู้ลิมิตของตัวเองด้วย ฉันหมายถึงแฟนๆบางคนของพวกเรา ความคิดเห็นที่ สิบเก้า นะครับ โค้ชของทีมไม่สามารถแก้ไขวิธีการเล่นของทีมได้เลย ฉันเหนื่อยใจจริงๆ ทั้งๆที่เราสามารถสู้เขาได้ และความคิดเห็นสุดท้ายความคิดเห็นที่ ยี่สิบ นะครับ ตราบใดที่ไทยยังมีผู้เล่นระดับโลกอยู่ในทีม ผู้เล่นของพวกเราก็ไม่มีวันชนะได้ และนี่ก็คือคอมเมนต์เพียงบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์ที่เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะอ่านเพิ่มเติมก็เข้าไปอ่านได้ที่เพจ เอ วี ซี Asian Volleyball Confederation นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคอมเมนต์ออนไลน์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ